นี่ขอร้องเพลงหน่อยละกันรู้สึกรายการแห้งๆ
มา เออ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยกินส้มตำกันบ่อยๆรสชาติว้าวแซ่บดี
นี
คุณผู้ชมบอกเลยเพลงนี้เป็นเพลงอมตะที่ทอดตลอดกาลนะคะเพลงส้มตำนั่นแหละแล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมมีคนนำมา cover ใหม่แม่สุเนี่ยแหละแต่ว่าเวอร์ชั่นก่อนที่เราจำกันได้แล้วก็คุ้นชินเนี่ยก็เป็นภาพของราชินีลูกทุ่งอย่างแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นคนร้องไว้นะคะแต่ล่าสุดนี่เลยคนที่หยิบยกเอาเพลงนี้มาร้องอีกครั้งก็คือแม่สุนารีราชสีมาเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติในชีวิตมากๆค่ะที่ได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้เจ้าตัวเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบหรือว่าดราม่าใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าทั้งแม่พึ่งแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็มีวิธีร้องคนละแบบกันคนละสไตล์กันค่ะ
่ ค่ะ อืม อุ้ยแม่สุดสวยจัง อืม อืม
มันก็คนละแบบกับพี่พึ่งนะพี่พึ่งเขาจะแบบว่าเป็นการตำส้มตำที่แบบว่าจัดจ้าน จัดจ้านแล้วเหมือนจะเป็นแม่ค้าถ้ามองภาพเป็นแม่ค้าที่ตำส้มตำแล้วบรรยายไปด้วยจะเห็นการใส่อะไรอย่างคล่องแคล่วว่องไวชุดชะชุดชะแต่ของเราก็อาจจะเนิบๆนะ แบบช้าๆแล้วก็ค่อยๆบรรจงใส่ เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ประมาณนั้น
โอ้
นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับผลงาน
สไตล์ใครสไตล์มัน
cover เพลงนี้ค่ะคุณผู้ชมต่อกันอีกหนึ่งเรื่องละกันสำหรับแม่สุบอกเลยเรื่องนี้หลายคนให้ความสนใจจริงๆหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์เดือดหลังถูกชาวเน็ตท่านหนึ่งแค่ท่านเดียวเท่านั้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
มาแซะว่าอวดรวย
เออ
กรณีที่พาสุนัขเนี่ยออกเดินเล่นคุณผู้ชมแต่หมาเขาหลายตัวนะแล้วหมาเขาดูแบบว่าสุขภาพดีเอาพูดตรงๆคือดูแพงอ่ะคุณพี่
ฮะ ใช่หมาตัวใหญ่ เออ
งานนี้แม่สุบอกเลยขอใช้คำพูดที่มีสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยละกันนะเพราะแว็บแรกที่เห็นอุ้ยมันอารมณ์ขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
อุทานออกมาว่าห่านจิกเอ้ย
เออ
นะคะไม่ใช่เป็ดแต่เป็นห่านจิกเอ้ยและทั้งหมดค่ะทั้งมวลก็โพสต์ลงไปแม่สุเนี่ยบอกนี่แหละมันคือการสั่งสอนและคิดว่าที่เขาเป็นแบบนี้คงจะวิอิจฉาเราหรือเปล่าหรือว่าทนเห็นคนอื่นเขามีความสุขไม่ได้เลยพร้อมกับบอกทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าคนที่มาคอมเมนต์แซะเนี่ยถึงแม้จะไม่แสดงโปรไฟล์แต่
ค่ะ เออ เออ อืม อืม
แม่ก็เหมือนจะรู้นะเป็นใคร
เอาเหรอเอาเหรอ
เพราะคำพูดคำจาลักษณะการพิมพ์อ่ะมันใช่มันเหมือนคนที่แม่รู้จักเลย
อืมจริงเหรอเนี่ย
เอ้าอีห่านก็เลยว่า <laughs> ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้อ่ะ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะเราอวดรวยตรงไหนชีวิตเราไม่เคยอวดรวยเลยแล้วก็อยู่แบบแล้วแม่ก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากตอนนี้ประสาทเนาะแม่ก็จูงมาเป็นปีเป็นชาติแล้วหมานี่ก็อยู่กับแม่มาจนแบบว่าก็ไม่รู้เขาคิดอะไรก็อยู่ให้มีความสุขเถอะนะหนู ไม่รู้หนูหรืออะไรแหละชีวิตมันสั้น คิดบวกๆเถอะอะไรที่มีความสุขก็ทำไป
อืม
คิดบวกไปเลยบวกไปเลยปะล่ะ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่คิดในด้านด
คิดในแง่ดีคุณผู้ชม
ี